อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลยครับผมครับ สวัสดีครับผมกันแมนเกม Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม aground นะครับผมโอเคภารกิจของเราในวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปสำรวจแถบทะเลทรายกันดีกว่า ดูซิว่ามันมีอะไรอยู่บ้างนะครับผมมานี่นั่งเรือกันเลยปึ๊บ ตามเลยเจ้ามังกร นี่คือเรือลำใหม่ของเรานะฮะ เป็นไงครับผมเป็นเรือรบขนาดเล็กนะฮะปราบปราบมีปืนด้วยนะนี่เป้งโอ้โหเห็นไหมครับผมเฮ้ย เก็บของก่อน ปึ๊บปึ๊บ นี่นะฮะ ปึ๊บ นี่เก็บของเลย นี่นะฮะ ไอ้ส่วนนี้นะครับผมตอนแรกผมร่วมเป็นวังน้ำวนนะฮะที่ไหนได้มันคือจุดที่เราจะ ไปดินแดนแห่งอื่นครับผมมาลองดูนะครับบุ๊บบุ๊บบุ๊บ เห็นไหมมันจะมาโผล่ที่อื่นนะฮะสังเกตมันจะมีหิมะนะฮะถ้าเราไปทางด้านนี้นะครับผมมันก็จะไปอีกดินแดนหนึ่งถ้าเราไปทางด้านนี้มันก็จะไปอีกดินแดนหนึ่งแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราไปดินแดนทะเลทรายก่อนแล้วกันโอเคปึ๊บ แล้วก็วาร์ปกลับนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมโอเคเดินทางกันต่อ <laughs> ไอ้แล้วก็ผ่านไปผ่านมาไอ้ผมก็นึกว่าเป็นวังน้ำวนนะครับผม ไม่กล้าลงไปไง นี่ปึ๊บเอาเรือมาจอดก่อนชวบอ๋อโอเคปึ๊บจอดตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ไหนดูสต็อกเก็บของเราสิ ไปออกลุยกันเลยเจ้ามังกรน้อยเดี๋ยวกันนะผมมีเนื้ออยู่ประมาณ16นะครับผมแล้วก็ มีขนมพายอยู่ประมาณ6ตรงนี้เป็นไงบ้าง ทำไมพวกนี้มันหาแร่มาใส่ให้โรงไฟฟ้าเองไม่เป็นหรือยังไงวะเนี่ยต้องพึ่งพาเราตลอดไอ้ผมก็ขี้เกียจจะขุดเหมืองมาใส่ให้มันนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าถ้าผมอยากจะใช้บริการมันเมื่อไหร่ผมค่อยเอา ไอ้พวกถ่านหินพวกแร่มาใส่ให้มันแล้วกันนะครับผมคือถ้าหากว่าผมไม่อยากจะใช้บริการร้านค้าก็ปล่อยให้ไฟดับไป <laughs> นะโทษทีนะพวก อย่างนั้นเดี๋ยวผมไปทะเลทรายก่อนแล้วกันไปสำรวจดูนะครับผมดูซิว่ามันมีอะไรอยู่บ้างนะฮะ ไปกันเลย ปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้ขาด power อีกแล้วช่างหัวมึงเหอะ แม่งเป็นง่อยกันหมดกับผมคนเมืองนี้ ไหนดูซิว่า ดินแดนแห่งนี้มันจะมีอะไรซ่อนเร้นอยู่ ไม่เห็นจะมีตัวอะไรเลยวะ เดี๋ยวกันนะปึ๊บ เฮ้ยหรือว่าผมจะเข้าไปสู้กับไอ้นักวิทยาศาสตร์ที่เป็นหุ่นไซบอร์กดีฮะเฮ้ยนี่ไงเนี่ยตรงนี้มีตัวหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ยมังกร ช่วยข้าหน่อยช่วยยิงหน่อย เฮ้ยมันไม่ช่วยว่ะมังกรเฮ้ย เฮ้ยดับกระสุนปืนเว้ย โอ้โหไอหมูไฟฟ้า ผมว่าผมต้องใช้ปืนว่ะเฮ้ย ลองใช้ปืนดูนะครับผม เป้ง เฮ้ยมังกรมันไม่ช่วยเราสู้เลยว่ะ นี่ ได้อะไรมาได้เป็นเนื้อหมูนะครับผม นี่มังกรมันไม่ช่วยเราสู้ครับผมหรือว่า ดินแดนแห่งนี้ไอ้พวก สัตว์มันจะไม่ช่วยเราสู้ครับผม ไหนลองเปลี่ยนดิลองเปลี่ยนตัวดิฮะผมพกมาเยอะครับผม เอาเป็นมังกรผู้ใหญ่แล้วกัน กดใช้ ปึ๊บมังกรผู้ใหญ่มาแล้ว เฮ้ยมังกรผู้ใหญ่ช่วยอยู่ โหโหดด้วยฮะเป็นไงอ่ะ ปึ๊บ นี่ ไอ้พวกหมูไฟฟ้านี่รู้สึกมันจะ drop เป็นแบตเตอรี่นะฮะเฮ้ยมันโหดมาก โอ้ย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 ผมว่าผมใช้ขวานดีกว่า เดี๋ยวนะปึ๊บ ปึ๊บอ้าวชิบหายแล้ว ผมเปลี่ยนใช้ขวานก่อน เนี่ย ปึ๊บ โอ้โหเฮ้ย drop ของเพียบเลยว่ะ เฮ้ยทำไมมันกระพริบกระพริบครับผมเฮ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน พลังงานมันหมดว่ะ ผมป้อนเนื้อมันได้ไหม ปึ๊บ ป้อนสเต็กไปนะครับผมอ้าว อย่างนี้ผมก็ไม่มีสเต็กกินดีครับผมเนี่ยมันกินเปลืองมากนะฮะ อ๋อเวลามันพ่นไฟนะครับผม มันจะทำให้เลือดมังกรลดด้วยนะ เฮ้ยผมว่าเองไม่ work แล้วว่ะ กลับมาก่อนกลับมาก่อน เปลี่ยนมาใช้นกฮูกดีกว่านี่ผมก็ได้ไปซื้อนกฮูกมาแล้วนะฮะ นกฮูกน่าจะ work กว่า ไปครับผมเดี๋ยวเราไปสำรวจทะเลทรายกันดีกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดูซิว่าตรงนี้มันจะไปสู่ที่ตรงไหนนะฮะเฮ้ยอันนี้เป็นอะไรเนี่ย อ๋อเป็นน้ำมันนะครับผม ในทะเลทรายก็จะมีน้ำมันแต่ว่าตอนนี้ผมหนักมากว่ะ โอ้ตายหนักหนัก อะไรวะแบกแค่นี้ก็หนักแล้วเหรอ อ่ะ กินขนมพายก่อนนะครับผม เอ้ยหนัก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  กลับก่อนครับผม เอ้ย เอ้ย ยังไงเนี่ย เอานกฮูกมันก็ไม่ยอมช่วยเราสู้นะ ช่วยไหมอ๋อช่วยว่ะแต่ว่ามันลดน้อยมากอ่ะมันสู้มังกรตัวใหญ่ไม่ได้ว่ะ แต่ว่ามังกรตัวใหญ่มันกินเนื้อเยอะมากนะครับผมโคตรเปลืองอ่ะ แต่ว่านกฮูกกำลังจะตายแล้วฮะเก็บก่อนครับไม่ไหวไม่ไหว ไหนลองปล่อยหมาดิ ตัวไหนที่มีประโยชน์สุดครับผม เฮ้ยหมา หมาก็ไม่ช่วยสู้อ่ะเฮ้ย ผมคิดว่านะครับผมมันน่าจะต้องเป็นสัตว์ ระดับ4ขึ้นไปอ่ะอันนี้เป็นระดับ3ใช่ไหม อันเนี้ยระดับ damage 4ขึ้นไปฮะ มันถึงจะช่วยสู้นะฮะเนี่ย อันนี้ damage 4ผมคิดว่านะครับผมไอ้ดินแดนแถบนี้นะฮะที่เป็นทะเลทรายเนี่ยมันอาจจะโหดเกินไปสำหรับไอ้พวกหมาหรือไม่ก็พวกมังกรตัวเล็กครับผมจะต้องเป็นมังกรตัวใหญ่มี damage ระดับ4ขึ้นไปหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ นกฮูกมันก็ช่วยสู้นะแต่ว่ามันลดน้อยมากครับผม ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเรากลับบ้านกัน โอ้ย อ่ะ กินอาหารกันนะฮะ โหมืดเหลือเกิน ปึ๊บ ก่อนนะ เอาเนื้อเก็บก่อนนะครับผมปึ๊บ แบตเตอรี่นี่ผมว่าเอาเก็บไว้บ้างดีกว่ามันหนักตัวนะครับผมเอาไป2ก้อนพอ เอ้ยก้อนเดียวก็พอมั้งผมว่าเก็บไปก้อนเอ้าอ๋อ เราต้องเก็บแบบนี้ฮะ7สิเหลือไว้ก้อนเดียวนะครับผมสำรอง ไม้ก็เก็บเอาไว้ก่อน เฮ้ยน้ำมันนี่เดี๋ยวเราเอาไปใส่นี่ได้ครับผม พวกมังกรนี่ก็เดี๋ยวเราไปเก็บไว้ที่เรือนะครับผมมังกรนกฮูกแล้วก็นี่ในส่วนนี้นะฮะมันจะเป็นคล้ายๆกับจะเป็น ไฟฉายติดหัวนะฮะโอเค เป็นหมวกไฟฉายนั่นเอง ผมว่า เดี๋ยวเราใช้ดีกว่า ปึ๊บ นี่นะครับผม โอ้สว่าง เอาไว้ลงเหมืองนะครับผมแต่ว่ามันจะใช้เป็นพลังงานไฟฟ้าตรงนี้นะครับผมต้องใช้แบตเตอรี่นะฮะตอนนี้เรามีแบตเตอรี่อยู่ประมาณ1ก้อนกับอีกกระจึกหนึ่งนะฮะโอเค แล้วนี่ไงคนขายของเถื่อนครับผม ผมว่าสิ่งที่เราจะต้องมีนะครับผม เนี่ย เราต้องเก็บเงินซื้อพวกนี้ว่ะ มันจะเป็นแบบพินเขียวนะครับผมในการสร้างบ้านนะฮะ คือเราจะได้แบบไม่ต้องไปเอาเงินไปนอนโรงแรมไงใช่ไหมถ้าเรามีบ้านอยู่เนี่ย นี่รู้สึกจะเป็น storage house นะฮะผมอยากได้บ้านนะบ้านพักผ่อนนะ นี่ workshop บอนี่ท่าเรือรู้สึกว่าราคามันจะประมาณ 10,000 บาทขึ้นไปนะฮะเห็นไหมฮะโอ้โหอย่างแพงอะ คือตอนนี้เดี๋ยวผมต้องสร้างกระท่อมให้ได้ครับผม ไม่งั้นเราต้องเสียตังค์มานอนโรงแรมเรื่อยๆนะฮะ โหตายแล้วเดี๋ยวกัน ตรงนี้มีปะ เราสร้างได้ปะกระท่อม กระท่อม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  มีแต่โรงหล่อวะเฮ้ย อยากได้กระท่อมมาฮะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นตะเกียงนะครับผมเฮ้ยตะเกียงไม่ต้องแล้วครับผมเพราะว่าเรามี หมวกไฟฉายแล้วนะฮะ นี่ไงมีเต็นท์นะครับผม ตอนนี้เราขาดรู้สึกว่าจะเป็น ขนของมนุษย์หิมะนะครับผมขนของเยตินะครับผมประมาณ5ขนเยติอ่ะเฮ้ยผมมีนี่ในกล่องมี อันนี้ไงเต็นท์ สร้างมาเลย ปึ๊บ เอาไปวางไว้ไหนดีฮะ ผมวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ได้ไหมผมไม่อยากจะตัดต้นไม้เพราะว่าต้นไม้พวกนี้นะครับผมมันเอาไว้ฟาร์มนะฮะ หรือว่าบริเวณนี้ได้ไหม ลองกดวางดูนะฮะกดพาร์ทดู เอ้ายังไงอ่ะ คืออะไรครับผม อ๋อ มันกดใช้เลยอ่ะมันไม่ใช่เต็นท์แบบที่ใช้กลางใช่ไหม เนี่ยมันกดใช้ได้เลยนะครับผม โอ้โอเคเข้าใจแล้วฮะ มันไม่ใช่เต็นท์ถาวรน่ะมันเอาไว้แบบนอนชั่วครั้งชั่วคราวนะครับผมคือถ้าหมดก็หมดไปว่างั้นเถอะ โอเค เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปสู้กับนักวิทยาศาสตร์ดูนะครับผมดูซิว่า เราจะชนะหรือเปล่า ไม่รู้มันจะเก่งสักแค่ไหนนะฮะ มาเจ้าหมาน้อยเดินตามมา นี่ ปึ๊บ แถวนี้มันเถื่อนนะครับผม อาจ้าจ้า กันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เอ้ย อึ๊บโอ้โหหมูมันชนเรา โหดไม่ใช่เล่นโหดไม่ใช่เล่น โอ๊ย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  โหเยอะว่ะ มา เดี๋ยวเราไปสู้กับนักวิทยาศาสตร์ดูนะครับผม นี่เหรอปึ๊บ มาเลยเด้ ไฟเลย เฮ้ย มือมันมีอะไรงอกออกมาด้วยวะ โอ้โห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  เค มันเล่นกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ ผมยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยครับผมตายแล้ว <laughs> โอเคไม่เป็นไรปุ๊บ โอ้ดีนะครับผมที่มันเซฟอยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้แมวแล้วครับผม ผมว่าแถบนี้มันเถื่อนเกินไปว่ะน่าจะเป็น ถิ่นที่ค่อนข้างที่จะโหดที่สุดสำหรับเกมนี้แล้วมั้งผมว่านะ เพราะฉะนั้น ผมว่าเราเดินทางไปที่อื่นกันดีกว่า ไป เราไปที่เกาะอื่นกันนะครับผมไปสำรวจดูซิว่าเกาะอื่นมันจะมีอะไรอยู่บ้างนะฮะบางทีเราอาจจะแบบ มี quest ใหม่ๆทำนะฮะ ไป จะหมาตามมา ปึ๊บ นี่ตัดต้นไม้ก่อน เดี๋ยวดูสิ ไม่มีอะไรเพิ่มเติม เอ้ยแต่ว่าผมต้องกลับไปเอาเรือที่บ้านเก่าก่อนใช่ไหม แล้วค่อยออกเดินทางใช่โอเคเพราะฉะนั้นเราก็จะนั่งเรือสำเภากลับก่อนนะครับปึ๊บ เดี๋ยวกลับมาใหม่เดี๋ยวกลับมาใหม่ ตรงนี้มันโหดเกินครับผม เดี๋ยวเราไปสำรวจที่อื่นกันก่อนดีกว่า เดินทางกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผม ก่อนอื่นไหนดูซิว่าในตัวเรามีอะไรอยู่บ้าง มีนกฮูกนะครับผมเฮ้ยอยากเอามังกรไปว่ะเผื่อว่าดินแดนแห่งอื่นไอ้พวกมังกรมันจะทำงานนะฮะ เอามังกรไปดีกว่าเออเอามังกร ผมนี่ก็ชอบขนอะไรไปให้มันหนักตัวนะฮะ แต่ว่ามังกรใหญ่คือไม่เอาไปนะครับผมเพราะมังกรใหญ่มันกินเปลืองมากนี่เราเอาขนเนื้อไปบางส่วนนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็เอานี่อะไรชีสเหรอ เอาเป็นพวก มีแฮมเบอร์เกอร์ไหม อันนี้ เอานี้ด้วยนะครับผม เอามังกรเล็กไปนะ เอามังกรผมเอาไปไว้ไหนเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมังกรผมอ่ะ ตายตายตาย เอ้ยหมูป่า หมูป่า อ่ะ save ก่อนนะฮะ เดี๋ยวก่อน มังกรผมไปไหนวะ น่าจะอยู่ในเรือแล้วมั้งผมว่า ปึ๊บ ไม่คุยไม่คุย อ่ะ เอาในเรือก็ไม่มีแต่ว่าน้ำมันนี่เราต้องเอานะครับผมเอาไปใส่เรือ อันนี้ไงมังกรอยู่ในเรือนะครับผมโอเค เพราะฉะนั้นผมก็จะเอา อะไรเก็บดีฮะ ปึ๊บ ลงก่อนลงก่อน เอามังกรออกมานะเอามังกรตัวเล็กนะฮะยางดราก้อนโอเคมังกรตัวใหญ่มันกินเปลืองครับผมมันกินเนื้อเปลือง แล้วก็ทำการกด ใช้ยางดราก้อนนะครับผม แล้วก็ เอาหมากับนกฮูกเก็บใส่เรือไว้ก่อน ไหนดูซิ กดไอเดี๋ยวผมจะเติมน้ำมันเรือนะฮะ อันนี้น้ำมัน โอเค มันจะพอปะวะ แป๊บนึงนะครับผม ผมกลัวว่าน้ำมันมันจะหมดกลางทางนะฮะ เดี๋ยวผมไปหาถ่านหินก่อน เอาถ่านหินมาใส่กันปุ๊บ แล้วก็ กดเติมลงไปนะครับผม โอเค น้ำมันแค่นี้ผมว่าน่าจะพออยู่นะ แล้วก็เอาของที่ไม่จำเป็นนะครับผม ใส่ลงไปในเรือก่อน มีเต็นท์ เต็นท์ใส่เรือไปนะฮะ สว่านนี่ก็ติดตัวไว้ น้ำมัน ไม้ เนื้อก็บางส่วนนะครับผม แบ่งมาสัก 8 ชิ้น แอปเปิลใส่ไป เบอร์รี่ใส่ลงไปในเรือ เนื้อหมู โอเค ไป ออกเดินทางนะครับผม ตอนนี้เรามีกระสุนอยู่ประมาณ 75 นัดนะฮะ เจ้ามังกรตามมา ปึ๊บ เก็บไม้ก่อน ไปปุ๊บ ไหนดูซิว่า ดินแดนแห่งอื่นมันจะมีอะไรอยู่บ้างนะครับผม เอ้ยมังกรตามมาเด้ ตามมาให้ทันหน่อย เฮ้ยฟ้าเริ่มมืดแล้วว่ะ สงสัยใกล้จะมืดแล้วนะฮะ เอ้ยอะไรอะ เอาว่ะเฮ้ยชิบหายแล้ว ไอ้พวก โจรสลัดกับผม เอาเด้ เอ้ย เอ้ย ใครจะแพ้ใครชนะ เรียบร้อยแต่กระสุนหมดครับผม โอ้โหเรือเราเกือบเจ๊ง เฮ้ยเราจะซ่อมเรือยังไงวะเนี่ย นี่อะไรเนี่ย อ๋อ เฮ้ยนี่ไง power part อันนี้คือแบบพิมพ์เขียวนะครับผมในการสร้างสิ่งก่อสร้างนะครับผมเฮ้ย ตรงนี้มีหมดเลยว่ะของใครวะ ของใครวะ ของใครอะ เฮ้ยนี่เก็บได้นะเนี่ย เนี่ยไอของที่มันตกอยู่ตามพื้นนะฮะ ในส่วนนี้คืออะไรไม่รู้นะครับผมอ๋อ คือบนเกาะแห่งนี้หมู่บ้านตรงนี้มันไม่มีโรงไฟฟ้าครับผมผมคิดว่ามันน่าจะให้เราสร้างไอ้พวก power part เนี่ยแหละครับผม เฮ้ยแล้วมันก็มีพวกเศษโลหะ มันคือเศษอะไรเนี่ย อ่ะเก็บมาก่อน ตรงนี้เราขุดได้ไหม อ๋อเรามาได้แค่นี้นะครับผม เฮ้ยผมว่าเดี๋ยวเรามาลองสร้าง power part ดีกว่า แป๊บหนึ่งนะครับผมpower part เหรอ นี่ power part นะครับผม แล้วก็ สร้างได้เลยไหม เฮ้ยเหมือนจะสร้างได้เลยว่ะ นี่ โอ้มันกินอาณาเขตเหมือนกันเนี่ยทำเล่นไป ปึ๊บ โอ้ต้องรอพักหนึ่ง นี่เดี๋ยวเราถางต้นไม้ตรงนี้ก่อนนะครับผม พอที่จะมี เชื้อเพลิงไหม ตรงนี้ไม่มีเชื้อเพลิงว่ะเฮ้ย เดี๋ยวผมไปขุดเอา แร่ตรงนี้ก่อนนะฮะ เอาหนักตัวอีกแล้ว หนักตัวครับผม อ๋อโอเค หนักตัวว่ะ เราใช้เต็นท์ได้ไหม เอาเต็นท์ผมอยู่ไหนเนี่ย เต็นท์อยู่บนเรือ นี่เรือเราจะพังแล้วเนี่ย เห็นไหมฮะ เลือดนิดเดียวเอง สรุปเต็นท์อยู่บนเรือนะฮะ กดใช้เต็นท์กัน ถ้าเรือเราพังนี่ของเราจะหายไหม อยากจะรู้เหมือนกัน ปุ๊บ นี่เลือดเพิ่มนะครับผม อ๋อ เต็นท์มันนี่เราเอาไปใช้ชั่วคราวนะ มันไม่ใช่เต็นท์แบบกลางถาวรนะฮะ ใส่ พลังงานลงไป ตรงนี้ใช้ได้ไหม เราต้อง เดี๋ยวกันนะ ผมว่า มันจะต้องมีเสาไฟฟ้าชัวร์เลยเนี่ย กดพาร์ทเหรอ คืออะไรอ่ะ อ๋อ ไอ้นี่ผมว่ามันน่าจะเป็นที่ชาร์จถ่านครับผม คือเวลาเราใช้แบตเตอรี่นะครับผม มันจะมีแบบ เนี่ย เป็นแบตเตอรี่เปล่าอ่ะ ที่มันไม่มีพลังงานอ่ะ สังเกตมันจะเขียนว่า power 0 เห็นไหมฮะ ไอ้นี่มีพลังงาน 500 ไอ้นี่ใช้ประมาณ เหลืออยู่ที่ประมาณ 401 ใช่ไหม เราก็เอาอันนี้มาชาร์จไฟใช่ไหม อ๋อ นี่ไง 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 ปึ๊บ เติมแล้วครับผม นี่ไง มันดูดพลังงานลงไปในแบตเตอรี่ของเราแล้วนะครับผม โอเค ผมว่าผมเข้าใจละ ไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวซึมซับพลังงานครับผม power เฮ้ย อันนี้ก็เอาไปใช้กับหมู่บ้านนู้นได้ดิครับผม ใช่ไหม ถ้าเรามีตัวนี้เราสามารถที่จะคราฟไอ้ตัวนี้ได้อะ อันนี้ไม่มี power ว่ะ นี่ไง มันมีสายเคเบิลอยู่นะฮะ โอ้ย ผมก็มองไม่เห็น ไหน แล้วมันติดตั้งยังไงวะ สายเคเบิลเหรอ กดติดตั้ง ปุ๊บ พาส นี่เปล่า อย่างนี้เหรอ ค่อยๆวางแบบนี้เหรอ แล้วก็พาสเหรอ อ๋อ เป็นสายเคเบิลใต้ดินนะฮะ อันนี้ มาแล้วไฟฟ้ามานี่แล้ว ปาด โอ้โห นี่มันเป็นแหล่งรวมเทคโนโลยีนี่หว่าเนี่ย แค่ เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย หุ่นยนต์เหรอ อย่าบอกว่ากูคราฟหุ่นยนต์ได้เนี่ย เฮ้ย แค่ มี farmer robot ด้วย <laughs> โอ้โห เจ๋งว่ะ ไอ้นี่หุ่นยนต์พนักงานเหมืองเหรอ เฮ้ย เราสามารถที่จะมาสร้างแบบหมู่บ้านที่นี่ได้เลยนะ ผมว่า เห็นไหมฮะ วอลบอท โอ้โห เฮ้ย ที่นี่มันเป็นดินแดนแห่งเทคโนโลยีนี่หว่า เฮ้ย โอ้ เลเซอร์กันพระเจ้าจอร์จเอาแล้ววะเฮ้ย เอาแล้ววะเฮ้ย ผมว่าผมย้ายหมู่บ้านมาอยู่ตรงนี้ดีกว่าวะ มันมีทุกสิ่งให้เลือกสรรจริงๆนะครับผม เอ้ย น่าสนน่าสนครับผม เป็นอะไรที่ล้ำมากนะฮะแต่ว่าตรงเนี้ย ถ้าเป็นไปได้นะครับผมเวลาเราไม่อยู่อ่ะผมอยากจะให้มันปิดพลังงานได้ไงไม่งั้นพลังงานมันจะใช้โดยแบบเปล่าประโยชน์นะฮะกดน็อตได้ไหม ก็ไม่ได้นะฮะ บอกเฮ้ย ตรงนี้ก็ ต้องกดชาร์จไปเรื่อยๆใช่ไหมอย่างนี้เหรอ เนี่ยฮะ อ๋อนี่ไง มันกำลังชาร์จไฟอยู่เราสามารถที่จะเอาแบตเตอรี่นะฮะมาชาร์จตรงนี้ได้ เฮ้ยแล้วของพวกนี้เราสามารถ นี่ไงใช่ไหม ไม่ใช่อันนี้มัน jetpack ครับผม ที่ชาร์จไฟ อันนี้ปะวะ เอ้าที่ชาร์จไฟเรา craft เองไม่ได้เหรอ โอเคไม่เป็นไรครับผมต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปนะฮะ ตายหาละปึ๊บ ไหนดูซิ เฮ้ย ชาร์จไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เฮ้ยที่นี่มันเข้าท่าเนี่ยผมว่านะ มันเข้าท่ามากๆเลยครับผม แล้วผมจะทำไงกับเรือของผมดีเนี่ย เรากด ซ่อมเรือได้ไหม จะกด repair ครับผมโอ้โหต้องใช้เหล็ก ใช้เหล็กใช้ถ่านหินนะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ อ๋อนี่ไงเวลา repair ครับผมใช้เหล็กอย่างเดียวเหล็ก100เลยเหรอแค่ เฮ้ยใช่เหรอ ไม่ใช่อ๋อนี่ใช้เหล็กหนึ่งใช้เหล็กหนึ่งเห็นไหม steel bar หนึ่งนะครับผม ในการ repair เรือใช่ไหม อ่ะผมเด้มี steel bar ป่ะแถวนี้ก็ไม่มี steel bar นะฮะ อันนี้เอากระสุนมา แต่ที่น่ามีแบตเตอรี่ครับผมแบตเตอรี่นี่เรา ยังไม่ใช้ดีกว่า เก็บเอาไว้ใช้เวลาจำเป็นนะครับผมไม่งั้นพลังงานมันจะ ใช้ไปโดยเปล่าประโยชน์ โอเค ไป เฮ้ยแต่มันเรือเราจะพังแล้วอ่ะผมกลัวว่าเราออกเรือไปจะเจอไอ้พวกโจรสลัดอีกเลย เอาไงดีวะ ผมว่าเรา ขนของ ก่อน ขนของจากเรือก่อนดีวะผมว่า เนี่ยของเยอะเหมือนกันนะทำเล่นไป เอาของนะครับผม เอาไว้ที่นี่ก่อนแล้วกัน ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมไม่แน่ใจนะถ้าหากว่าเรือเราพังเนี่ยของเราจะหายหรือเปล่าไง เรือพังไม่เป็นไรนะครับผมสร้างใหม่ได้นะแต่ถ้าของหายนี่ซวยเลยนะครับผม ปุ๊บ เอาของเขาแล้วนะครับผมใส่เข้าไปใน นี่ก่อน อ่ะ กดลากลงไปทั้งหมดเลย ประมาณนี้แล้วก็เอามาแต่สิ่งของที่เราใช้งานนะฮะ ปืนนี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ว่ะ แต่กระสุนนี่ต้องเอาไปกระสุนเหลือแค่10เองนะฮะ หรือว่าเราจะลงไปขุดเหล็กก่อน มันขุดก็ได้นะแต่ว่าเราต้องสร้างแบบมันต้องมีเตาเผาเตาหลอมเหล็ก อ๋อเดี๋ยวกันนะเตาหลอมเหล็กเหรอนี่ไงเรามีอยู่นี่หว่า ไม่มี นี่คือ power part แบบพิมพ์เขียว power part นะฮะ เตาหลอมเหล็กเราต้องไปซื้อที่ไอ้ค้าของเถื่อนครับผม ผมเห็นอยู่ โอ้ตายแล้ว อะไรอะไรก็ต้องใช้เงินนะครับผมเกมนี้ บอกไว้เลย ไอ้พวกนี้ผมเอาเก็บไว้ก่อนได้ไหมไม่ได้นะฮะ มันติดไว้กับตัวมีน้ำหนักปะ อ๋อมันไม่มีน้ำหนักนะครับผม โอเคไม่เป็นไร ไปเดี๋ยวเราออกเดินทาง ปึ๊บ จะเจออะไรปะเนี่ย เรือเราอาจจะล่มได้นะฮะอย่างที่ผมบอกอาจจะเจอโจรสลัดกลางทาง ไม่มีว่ะไม่มีครับผม เดี๋ยวผมจะลองไปสำรวจอีกฝั่งหนึ่งดูนะครับผมดูซิว่ามันจะเป็นดินแดนอะไรนะฮะ คาดว่าน่าจะเป็นดินแดนหิมะเห็นไหมครับผม เพราะว่ามีหิมะตกไง โหแต่ว่าแม่ง ดูดิกระพริบกระพริบแล้วอ่ะ ปึ๊บ เห็นว่าไง ผมว่าดินแดนหิมะอย่างนี้มันต้องมีเยติอย่างแน่นอนเฮ้ยนี่ไงเหล็ก โอ้แร่เหล็กเยอะครับผมแถวนี้ อ่ะกินกัน ปึ๊บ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  มาผมได้เอาโล่มาไหมไม่ได้เอาโล่มานี่หว่า นี่ไงนี่ไง ที่อย่างนี้เราเปรี้ยวเลยนะครับผมมังกรเราโคตรเปรี้ยวอะฮะ ผมว่าไอ้ดินแดนทะเลทรายอะมันน่าจะแบบ เป็นดินแดนที่โหดที่สุดสำหรับเกมนี้แล้วล่ะ คือสัตว์บางชนิดมันไม่กล้าลงมือต่อสู้อะฮะ เอ้ยแต่ว่า กินกัน ผมมันก็แดกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยครับผมเลือดมังกรมันลดน่ะ ไอ้พวกมังกรพวกนี้เวลามันใช้ พลังงานนะครับผมเวลามันพ่นไฟเนี่ย เลือดมันจะลดนะฮะ เอา เห็นไหมครับผมเห็นไหม เลือดมันลดนะฮะ พอเลือดลดไม่พอครับผมมันกินของเปลืองด้วยนะครับผมเนี่ยมันแดกสเต็ก ตั้งหลายชิ้นน่ะ โอเค เอ้ย จัดการมัน โหมันกลายเป็นสเต็กพร้อมเลย เยตินี่เวลามันตายไม่กลายเป็นสเต็กพร้อมเลยนะครับผม ไม่ต้องนึ่งเลยอะ อันนี้มังกรมา ให้สเต็ก ป้อนสเต็กมันไป มีไหม ตรงนี้ถือว่าจะสุดดินแดนนะฮะ ยังไปต่อได้ครับผม ตรงนี้สามารถไปต่อได้นะ โอเค ถือว่าใน part นี้นะครับผมเรามาสำรวจแล้วกันว่า แผนที่ของเกมนี้นะครับผมมันมีอะไรบ้างนะฮะ นี่ เราไปเจอดินแดนนะครับผมที่มีพวกเครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นเทคโนโลยีนะฮะ ผมคิดว่าเราจะไปสร้างหมู่บ้านกันที่นั่นนะครับผม แต่ว่าต้องค่อยๆขนของไปนะฮะ มันค่อนข้างที่จะ เยอะอะฮะ แต่ว่าดินแดนแห่งนี้น่าจะเอาไว้ฟาร์มพวกแร่เหล็กอะสังเกตนะ ใต้ดินมันจะโอ้ย ตรงนี้หินแข็งนะเนี่ย มันจะมีแร่เหล็กเยอะมาก โอเค ถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยกัน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย